มีใครไปจับธูปไหนเทียนไหน
มากเลยท่านผู้ชม จับเทียน ไวมากไวมาก
เจ้าจะเพียง เยอะ ตาวันไหน บอกวัน
เป็นชั่วโมงไหม ถามชื่อดูใช่ไหมชื่อ เป็นภาษากับภาษาไหม
เจ้าสุดกัน
เจ้าแล้วก็อันเล็กอันนามันแม่นเด้อตาเด้อ
เตียโชคเตียลาบนางตาเด้อในตาเทียน
เราออนเร็ว
เออ
เราออนเร็วเนาะตา
ก็ตั้งเจ็บตัวตา
ตาจะโอละนาเทตูจะโอละจำจำเลยนะ
จำละให้จึงแม่นตรงตรงละให้
จบตาลายจั่วเจ็ดซะ
กัดกระเดียดโดดจำนะกัดกระเดียดโดดโดด
ตีเป็นเลขอะไร
เจ็ดสี่หกบอกอะไร
โอนมาไปโตแล้วห้าบาทโตดาหรือห้าบาท
โตละดาเลยกันเจ้า
ใบตูเนาะ
บื้นสำเนียงเลยก็ได้
ตาเทียนโอนแล้วได้โตละห้าบาทเนาะ
โอ้ตัดเทียนโซลห้าบาท
ห้าบาทก็เอา
โอ้
วันนี้นางโลดละทันสมัย
เดี๋ยวอ๋อยุ่งแนะนำหวานเอา หวานน้ำแดงยุ่งตา
ตัวนั้นหาบาทใส่หนักๆเลยนะนี่
ต้นมะพร้าวพญานาคครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ
คนนี้เหรอ คนนี้ชอบ เนี่ยสามตัวนี้เลย
ตัวนี้ชอบชอบสามตัวนี้แหละ
เลข เจ็ดสี่หกเหรอ
เจ็ดสี่หกเอาเหมือนกันเจ็ดสี่ข้างบนห้าสี่ ห้าสี่ห้าสอง
ในเปมาครั้งนี้หน่อย
ไม่จับลบเอาตาม
เดี๋ยวขอทางนี้อีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวขอโอ้
ตามตรง
พญานาค
เลย
โอเคเอาเดี๋ยวเรามีเลขทูปส่งท้ายด้วย ครับ ตัวใส่กิจจังหวัดสลาเด้มือเถยเด็กมาทานนี่เออมือเถยนี่สะเดาปีนะมือเถยนี่ อืม
อันนี้คือโนสเนต
ลักลักลัก แม่บนลักกันแน่นไป
ต้องตรงไปดูว่าจริงไหม
เว้ยแม่เด้ออีก
เพราะว่าหนูก็ไม่เคยมาเนอะว่ามีหลักหรือไม่มี แต่ว่ามีหลักสีดำอยู่
เอ๊ะที่จะเปิดอยู่เป็นหลักหลักมวย
พญานาคที่ชาวบ้านถูกเรียกกันไม่ว่าจะไปเที่ยวลาวบางโขง
เอ๊ะก็
บ่อยมาก
นั่นแหละเสาที่กระปัง
มาดูกันเลยครับ
มันเน็ต
เลขทูปเสียงทายงวดที่แล้วครับเลขหลัก
เดียวแล้ว